สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะนำทุกท่านนะครับไปชมและสอนนะครับวิธีการสร้าง แบบฟอร์มนะครับในการบันทึกคะแนนสำหรับนักเรียนนะครับเพื่อจะได้ง่ายต่อการตัดเกรดนะครับรวบรวมคะแนนและเรายังสามารถเช็คแบบออนไลน์ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราได้อยู่หน้า Google แล้วนะครับ เลือก ให้ทุกคนนะครับไปเลือกที่จุด 9 จุดนะครับ บริเวณมุมขวาบนนะครับ หรือแอปของ Google นั่นเองนะครับผม คลิกเลือกไปนะครับ วันนี้นะครับเราจะใช้โปรแกรม Google Sheet นะครับในการทำให้ มีความสะดวกรวดเร็วนะครับ และสามารถทำงานออนไลน์ได้นั่นเองครับผม เข้าไปที่ชีตครับผมพอเราเข้ามาที่หน้าชีตแล้วนะครับ ให้เราเลือกสร้าง ชีตใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับผม ก็ให้เราพอเข้ามาที่ชีตใหม่แล้วนะครับ ให้เราตั้งชื่อชีตของเราได้เลยนะพอเราสร้างชีตของเราได้แล้วนะครับ เราก็จะมาเข้าสู่การ ออกแบบนะครับ หน้าต่างการใช้งานนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะใช้ แล้วก็สร้างฐานข้อมูลของเราได้เลยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับลำดับนะครับผม รหัสประจำตัวนักเรียนนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวชิ้นงานของนักเรียนนะครับ เพื่อสำหรับการลงคะแนนนั่นเองนะครับ พอเราได้10 ชิ้นงานแล้วนะพอเราสั่งงานนักเรียนแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องมีก็คือคะแนนเก็บคะแนนสอบกลางภาคนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นคะแนนสอบกลางภาคนะครับ คะแนนสอบปลายภาคนะครับ ต่อไปนะครับของเราก็จะเป็นผลรวมนะครับพอเราได้ช่องรวมแล้วนะครับ ก็จะต้องมี การตัดเกรดนะครับ หรือระดับ ผลการเรียนนะครับผม ระดับผลการเรียน เนาะ พอ เราได้ข้อมูลแล้วนะครับ คอลัมน์ที่เราจะสร้างนะครับ เราก็จัดรูปแบบให้สวยงามได้เลยนะครับผม พอเราจัดหน้าตาแพลตฟอร์มของเราแล้วนะครับ เราก็จะมาเพิ่มข้อมูลนักเรียนกันเข้าไปในระบบกันนั่นเองนะครับลำดับแรกนะครับก็จะเป็นรหัสประจำตัวนักเรียนนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาสร้างลำดับหรือเลขที่ของนักเรียนกันนั่นเองนะครับ โดยใช้สูตร เราก็จะได้ลำดับตัวเลขของ ลำดับเลขที่นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการใช้สูตรนะครับในการคำนวณ คะแนนเก็บหรือคะแนนสอบปลายภาคของนักเรียนของเรานั่นเองนะครับ โดยการ มาที่คอลัมน์รวมคะแนนนะครับ กดเท่ากับ sum นะครับ sum วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็เลือกช่วงข้อมูลที่เราต้องการรวมนั่นเองนะครับผม สามารถคลุมดำไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดวงเล็บปิด นะครับผม แล้วก็กด enter ทีนี้นะครับให้เราลากสูตรก๊อปสูตรลงมาได้เลยครับ เราก็จะได้ช่องคะแนนรวมของ นักเรียนของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะใช้สูตร sum วงเล็บเปิด แล้วก็ช่วงข้อมูลที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นระดับผลการเรียนนะครับ ก็คือเกรด 1 เกรด 2 เกรด 3 เกรด 4 เป็นต้นนะครับ โดยที่ใช้สูตรเท่ากับ if นะครับ วงเล็บเปิดเลือกเซลล์ที่เป็นคะแนนรวมนะครับผม เลือกเซลล์ไปที่คะแนนรวมนะครับ ใส่สูตรก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ 80 นะครับ คอมมาเครื่องหมายคอมมานะครับผมใส่เครื่องหมาย double quote นะครับ แล้วก็ใส่เกรดของเราลงไปนะครับ 80 เราตัด 80 ก็คือ 4 นั่นเองครับ เกรด 4 เครื่องหมาย double quote นะครับ เพื่อปิด ต่อไปนะครับจะเป็นเครื่องหมายคอมมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่ฟังก์ชัน if อีกครั้งหนึ่งนะครับ วงเล็บเปิด นะครับ เลือกเซลล์ที่เราต้องการค้นหานะครับ ก็คือ P2 เนาะ P2 นะครับ ใส่เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ 75 ใส่เครื่องหมายคอมมานะครับ ใส่เครื่องหมายคอมมาใส่เครื่องหมายคอมมานะครับ คะแนนที่ 75 ก็คือคะแนน 3.5 นั่นเองนะครับ ก็ใส่เครื่องหมาย double quote 3.5 ครับ แล้วก็ปิด เนาะแล้วก็สามารถสร้างไปได้เรื่อยๆนะครับ จนถึงเกรด 1 หรือเกรด 0 ของเรานั่นเองนะครับ พอเราพิมพ์สมการเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่วงเล็บปิดนะครับ เพื่อเป็นการจบสมการของเรานั่นเองครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาลองทดสอบการใช้สูตรกันนะครับ สมมุติว่าชิ้นงานที่ 10 นะครับ นักเรียนได้ 80 คะแนนเลยนะครับ ผมได้ 80 คะแนนเลย เนาะผลรวมคะแนนนะครับก็จะได้ 80 นะครับผลระดับการตัดคะแนนนะครับ ก็จะอยู่ที่ ในระดับเกรดที่ 4 นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาสร้างสรุปกันนะครับว่าชั้นเรียนของเราเนี่ยมีนักเรียนได้เกรด 4 เกรด 3.5 หรือเกรดอื่นๆจำนวนกี่คนกันนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาสรุปกันนะครับว่าในแต่ละเกรดเนี่ยนักเรียนของเรามีคนได้เกรดนี้จำนวนกี่คนนั่นเองนะครับโดยใช้สูตรนะครับ con if นะครับผมวงเล็บเปิดตามด้วย ช่วงของการค้นหานะครับผม ก็คือเป็นการเลือกช่วงนะครับว่าเราจะค้นหาในช่วงไหนนะครับผมตามด้วยเครื่องหมาย คอมมานะครับผมต่อด้วยนะครับ เงื่อนไขที่เราต้องการค้นหานะครับนั่นคือตอนนี้ณที่นี้ครับก็คือเกรด4นั่นเองนะครับผมตามด้วยวงเล็บปิดนะครับกด enter นะครับก็เราก็จะได้สูตรขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับว่าทีนี้นะครับพอได้แล้วนะครับเราก็สามารถลากสูตรลงมาได้เลยนะครับผมเราจะเห็นนะครับว่า เกรด0เนี่ยของเราจะมีอยู่ทั้งหมด20คนนะครับตามจำนวนนักเรียนของเรานะครับเพราะว่านักเรียนของเรานะครับยังไม่มีคะแนนนั่นเองนะครับผมทีนี้นะครับเราจะทดลองใส่คะแนนนะครับว่าระบบของเรานะครับสามารถใช้งานได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมสมมติว่านักเรียนหมายเลข1นะครับได้ชิ้นงานที่1นะครับได้คะแนน10คะแนนนะครับผม ผลรวมก็จะขึ้นแล้วนะครับผมชิ้นที่2นะครับได้8คะแนนชิ้นที่3ได้5คะแนนนะครับผมชิ้นที่4ได้10นะครับชิ้นที่5ได้9นะครับผม ชิ้นที่6ได้6นะครับ ทีนี้ก็ใส่ไปนะครับผม สมมติว่านะครับคะแนนสอบกลางภาคของเรามี20คะแนนเต็มนะครับผมอาจจะนักเรียนคนที่1นะครับอาจจะได้18นะครับผมนักเรียนคน คะแนนสอบปลายภาคนะครับนักเรียนขาดอยู่ที่14คะแนนนะครับเพื่อที่จะได้ สอบปลายภาคได้เกรด4นั่นเองนะครับสมมติว่านักเรียนสอบได้14นะครับผมก็คะแนนจะอยู่ที่80คะแนนพอดีนั่นเองนะครับผมก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับกับการเช็คคะแนนนะครับของนักเรียนนะครับเป็นรูปแบบออนไลน์สามารถตัดเกรดได้นะครับสามารถรู้ได้ว่ามีคนเนี่ยได้เกรดนี้จำนวนเท่าไหร่กี่คนนั่นเองนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม